ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟแล้ว แต่ไม่ได้รับเงินและเงินไม่เข้า จะต้องทำอย่างไรบ้างดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านนะคะ สอบถามบุ๋มกันเข้ามาเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่จะได้รับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนนั่นเองนะคะ บางคนก็ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับเงินนะคะ ใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์นะคะ จ่ายเงินค่าไฟไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับคืนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น วันนี้บุ๋มนำข้อมูลอัปเดตมาให้แล้วนะคะ ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะในการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่ะ ซึ่งจะได้รับตามหลักเกณฑ์นะคะ คือค่าน้ำเนี่ยใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาท และค่าไฟฟ้านะคะ ใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับคืนนะคะ เต็มจำนวนที่เราจ่ายไปนั่นเองค่ะ คือไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนลงทะเบียนไปแล้วนะคะ แต่ว่าเงินไม่เข้าไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ คือคุณใช้น้ำใช้ไฟเกินเกณฑ์นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือหลักๆเลยนะคะ เราจะต้องดูบิลของตัวเองก่อนนะคะ ว่ามันเกิน สามร้อยสิบห้า บาทไหมนะคะทั้งในส่วนของค่าน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่าไฟก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ แต่ไม่ได้รับเงินเงินไม่เข้านะคะ ก็ให้โทรไปเช็คนะคะ ที่เบอร์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เบอร์บัตรสวัสดิการนั่นเองนะคะจดเบอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะให้น้องขึ้นตัวเลขนะคะ เบอร์โทรไว้ให้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะคะ ก็เช็คได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ พอโทรไปเสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกกด สาม ค่ะ เขาจะให้ตรวจสอบยอดเงินคงเหลือนะคะ กดเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดรหัส เอ ที เอ็ม หก หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นก็รอรับการแจ้งยอดนะคะ ว่ามียอดเท่าไหร่บ้างในกรณีที่เราไม่สะดวกไปตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ หรือจะสอบถามเลยก็ได้นะคะ ว่าทำไมนะคะ เงินถึงไม่เข้านั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่จุดห้าสี่ ล้านรายนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนึ่งครอบครัวนะคะหนึ่งครัวเรือนเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือได้เพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็กรมบัญชีกลางนะคะ จะทำการโอนเงินให้ทุกเดือนนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนั่นเองค่ะ ก็คือโอนตรงทุกงวดทุกเดือนนะคะโอเคค่ะ ใครทำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือแล้วก็ได้เงินช่วยเหลือทุกเดือนไหมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ค่าไฟก็ปรับเพิ่มแพงด้วยนะคะ แล้วก็บวกกับอากาศร้อนนะคะ เราอาจจะแบบว่าเผลอใช้ไฟเกินเกณฑ์ที่กำหนดอาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็มีหลายสาเหตุนะคะ เราลองหาสาเหตุของตัวเองดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคำถามให้เป็นวิดีโอแบบนี้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ